ก็ปรากฏว่า ทางนู้นยิงตะไลยิงพลุมา ก็ได้ละ เสียงดังดังมากแต่มันก็เป็นพลุ มันเป็นพลุที่ทำให้เกิดเสียงเพื่อความฮึกเหิมผมมีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าเขาไม่มีอาวุธจริงๆผมก็ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะทำไมไปจุดไฟเผา ยางรถยนต์ แต่หลังจากที่ได้ไปคุยกับเขาแล้วเนี่ยถึงจะได้เข้าใจ ว่าเพื่อมันเป็นม่าน ให้เกิดควันดำเพื่อไม่ให้ทหารได้เห็นตัว คือเมื่อไปยิงใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่เขารักเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ญาติพี่น้องเขา พ่อแม่เขาเพื่อนฝูงเขา ก็ต้องมีความคับแค้นเป็นของธรรมดา แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยที่ผมเกรงมากๆเลยเนี่ย ถ้าท่านจำได้เนี่ย14 ตุลา หลังจาก14 ตุลาแล้วทหารตำรวจไม่มีใครกล้าใส่เครื่องแบบ หายหมดเลย เหตุการณ์นั้นเนี่ยจะซ้ำรอยไหมแต่คราวนี้เนี่ยจะลึกกว่า14 ตุลาเสียอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงมากๆ แล้วข้อ2เนี่ย ตอนนี้เนี่ย คนที่เขารักอยู่ในนี้ เขาไม่สามารถเข้ามาได้และอย่างที่ทางคุณกอบศักดิ์สภาวสุ เคยพูดไว้เมื่อ2 คืนก่อนว่าเอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกัน ขอให้เรียกคนทุกคนเนี่ยเข้ามา ผมเป็นคนที่ฟัง และผมคิดว่า แต่ท่านกอบศักดิ์เนี่ยคงจะเข้าใจผิด เพราะว่าคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยมิได้หมายความว่า ทางนี้ทางคุณณัฐวุฒิเขาแถลงนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาส่งคนออกไป ตามความเข้าใจของผมเนี่ยก็คือว่าคนที่จะเข้ามาเขาเข้าไม่ได้ เมื่อเขาเข้าไม่ได้มีคนมากขึ้นมากขึ้นเกิดการปะทะกัน มันก็เลยเกิดการเผา ยางรถยนต์อย่างที่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าข้อเสนอของทั้งสองฝ่ายที่ยอมรับกันได้ก็คือว่า ขอให้ทหารเนี่ย นะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ ออกไปหมดเลยจากพื้นที่จะไม่กลับกรมกองก็ออกไปอย่าให้เห็น นะครับแล้วให้ ทางรัฐบาล หรือใครเนี่ยเอารถไปรับพวกเขาให้ผ่านเข้ามามีความปลอดภัยให้เขาเข้ามาอยู่ในนี้ เพราะว่าฝูงชนที่ไม่มีผู้นำเนี่ยอันตรายนะครับ แต่ในนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเมื่อมีแกนนำพูด เขาก็ยังเชื่อ มันก็ไม่เกิดความโกลาหล แต่ถ้าสมมติเขาต่างคนต่างทำต่างคนต่างทำเราก็ไม่รู้มีมือที่สามมือที่สี่ หรือจะมีผู้ก่อการร้ายจริงๆที่ขึ้นมาจาก3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่า หรือใครที่จะต้องการสร้างสถานการณ์เราก็ไม่รู้เพราะกระบวนการยุติธรรมไม่สามารถที่ให้ความยุติธรรมกับบุคคลได้เลย แล้วผมอยากจะเรียนคุณหมอว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามมวยลุมพินีเนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตลอดเวลา แล้วผมก็อยู่ในแนวทหาร ทหารมีความจำเป็นต้องรักษาความสงบ แต่คนที่ถูกจับเนี่ยผมเรียนว่า เขามีแค่หนังสติ๊ก หนังสติ๊กจริงๆนะครับ มีมือตบ มีแบ็คแพ็ค ถ้าเกิดผมเองไปอยู่ในสถานภาพนั้นแล้วเกิดใครกระตุกปอกแขนผมออกเนี่ย ผมกลายเป็นผู้ต้องหาทันที เพราะฉะนั้น due process มันไม่มีเลย แล้วถ้าเป็นท่านล่ะ ท่านเป็นผู้พิพากษา แล้วถ้าท่านมีลูก หลาน ที่อยู่ในสถานภาพแบบนั้น ท่านจะรู้สึกอย่างไร เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการให้เห็นว่าพวกนี้เกิดความคับแค้น ถามว่า เราก็เป็นมนุษย์ ถ้าเขาเกิดความคับแค้นขึ้นมา แล้ว ทำร้าย คนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไร ผมเสียใจจริงๆที่ due process ของบ้านเราเนี่ย น่าจะมีความพิถีพิถันมากกว่านี้นะครับ โจรจริงๆเนี่ย แทนที่จะทำโทษต่างๆอย่างเช่นในกรณีของฆ่าข่มขืนเนี่ยฝืนใจผู้อื่นเนี่ย ผมว่ามีโทษสถานเดียวครับ คือประหารชีวิต สำหรับผม ถ้าเขาคิดว่าชีวิตของคนอื่นไม่มีค่า ความคิดนี้ก็ควรจะใช้กับเขาก็คือการประหารชีวิตเขา ก็เช่นเดียวกัน ก็ไม่มีค่าเช่นกัน ไม่อย่างนั้นสังคมของเราเนี่ยนะครับจะมีคนเลวเนี่ยดีกว่าคือเป็นคนเลวเนี่ยดีกว่าเป็นคนดีเพราะคนดีถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คืออยากจะ กราบ ว่าท่านผู้พิพากษาปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยากขอเรียกร้องจริงๆว่า ผมเข้าใจครับ ในเรื่องของการทำโทษคนที่ผิด หมายถึงทำโทษผิดคน อย่างไรก็ตามถ้าทำโทษถูกคนหมายถึงว่าคนที่เขาทำผิดจริงๆอย่าเลยฮะให้มีการ รอลงอาญา ดูอย่างประเทศ ในตะวันออกกลาง ถ้าใครตั้งใจที่จะขโมย ก็ตัดนิ้วอย่างเงี้ยสมมติขโมยกล้องถ่ายรูป แต่ถ้าขโมยของที่มากขึ้นก็ตัดแขนแล้วดูสิครับสังคมเขาเนี่ย สงบเงียบ มีคนเนี่ยที่ไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียบอกผมบอกว่าที่เปิด กระจกได้เลยในรถไม่ต้องล็อกทิ้งกล้องถ่ายรูปไปเลยรับรองไม่มีคนกล้าเอา ถึงถ้าจะมีคนเอาเขาก็ทำโทษอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยอยากจะฝากมีอะไรหลายต่อหลายอย่างเลยครับที่ผมคิดว่า เราควรจะฟังจากประชาชนภาคประชาชน แล้วก็ให้ภาคประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการที่จะแสดงความคิดเห็น แล้วก็เอาความคิดเห็นเหล่านั้นเนี่ย ไปประยุกต์ไปต่อยอดเพื่อให้เกิดความสงบสุข ความผาสุกของประเทศ ประเทศเราเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์มีภัยธรรมชาติที่น้อยมากเมื่อเปรียบกับประเทศต่างประเทศแล้วแต่เราเองเนี่ยทำไมถดถอยขนาดนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย แล้วก็อย่างที่เรียน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำงานหนักมาตลอด แล้วก็ พระองค์ท่านก็ มีพระพลานามัยที่ไม่ค่อยแข็งแรง และถ้าสมมติพระองค์ท่าน ไม่มีความสุข ก็แน่นอนนะครับ พระองค์ท่านก็ จะหายจากพระประชวรนี้ก็คงจะใช้เวลานาน ก็ขอร้องให้ทุกคน ถอยคนละก้าว ถอยคนละก้าวเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเจรจาต่อรองผมคิดว่าจะต้องมีคนกลางที่รับรู้ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีคำหนึ่งว่า escrow escrow ก็คือ ทั้งสองฝ่ายจะได้ให้คำมั่นสัญญาและปฏิบัติตาม อย่างเช่นถ้าท่านจะไปซื้อบ้าน จะซื้อบ้านในราคาเท่านี้ก่อนผู้ขาย จะได้รับเงินสดมา ผู้ซื้อจะต้องได้รับโฉนดเป็นต้นคนกลางจะไม่ให้โฉนดไปให้กับผู้ซื้อถ้าผู้ซื้อยังไม่ได้จ่ายเงินผู้ขาย มันไม่มีการเบี้ยวกันนะว่าอย่างนั้นเถอะ ก็ หวังว่าสิ่งที่ผม เปิดเผยตัวเองขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเนี่ย ก็พยายาม ให้ความเป็นกลางมากที่สุดแต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยแต่ด้วยความหวังดีว่า ถ้าเราเป็นพี่เป็นน้องกัน ก็คงไม่ต้องมาตีกันอย่างนี้ อย่างผมกับคุณหมอก็เคยทำงานร่วมกัน เรามีความจริงใจซึ่งกันและกันเพื่อที่จะช่วยให้คน ที่เสียชีวิตแล้วนะกลับไปหาครอบครัว เราทำงานด้วยกันอย่างมีความสุข และเราก็เป็นเพื่อนกันตลอด ผมอยากจะเห็นบรรยากาศงั้นจริง แต่คำถามว่าเป็นไปได้ไหม ผมว่า มีโอกาสที่น้อยมาก นอกเสียจาก กระบวนการยุติธรรม ทำให้ประชาชนทั้งหมดจะเป็นเสื้อไหนก็ตามได้เห็นว่าเฮ้ย คนที่ทำผิดเนี่ยได้รับโทษจริงๆเท่านั้นเนี่ยผมคิดว่าประชาชนก็จะเริ่มบอก อย่างน้อยที่สุดเนี่ยจากเหตุการณ์ทั้งหมด ความเสียหายเนี่ย ทำให้กระบวนการยุติธรรมของบ้านเราเนี่ยกลับมาให้ความ ทุกคน ผมว่ามันจะลดความกดดันให้กับประชาชนได้มาก ครับก็ผมก็มีข้อคิดเท่านี้แหละครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ